ปีนี้นะครับฟุตบอลโขงชีมูลนะครับ ก็จะ เริ่มทำการแข่งขันในเดือนมกราคมนะครับ ความเป็นมาของฟุตบอลโขงชีมูลก็คือ เราเริ่มจากการออกกำลังกายแล้วก็ รวบรวมกันนะครับมาทำการแข่งขันกีฬา วัตถุประสงค์ก็คือให้ได้ออกกำลังกายนะครับ การแข่งขันฟุตบอลโขงชีมูลรายการนี้เราจัดเป็นประเพณีทุกๆปีนะครับมีรายการแข่งขันทุกปีซึ่งปีนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้กำกับวิจิตรบุญวันเจ้าของสนามเดอบุญฟิลนะครับท่านช่วยอนุเคราะห์ในเรื่องสนามทำการแข่งขัน ปีนี้จะมีแปลกไปจากปีที่แล้วก็คือเราจะเพิ่มรางวัล ให้มันมีมากขึ้นนะครับแล้วก็เชิญชวนทีมต่างๆในละแวกใกล้เคียงก็คือในจังหวัดสกลนครนครพนมมุกดาหาร ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนะครับมาร่วมทำการแข่งขันซึ่งเรทอายุนั้นก็เพื่อเป็นการส่งเสริม ผู้สูงอายุให้มีเวทีในการออกกำลังกายก็จะเริ่มที่ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับเราก็ได้รับความร่วมมือจากทุกทีมด้วยดีนะครับ แม้รางวัลอาจจะไม่มากนะครับปีนี้แต่ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกทีมด้วยดีนะครับ ที่มาร่วมทำการแข่งขันนะครับทุกทีมก็ ยินดีมาทำการแข่งขันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับผู้กำกับวิจิตรบุญวัน ที่ช่วยอนุเคราะห์ทั้งสนามและก็เงินรางวัล ช่วยๆกันทุกคน นะครับก็ การรับสมัครนะครับตอนนี้ก็จะ เริ่มรับสมัครตั้งแต่วันนี้นะครับวันนี้ก็เรามาประชุมเรื่องระเบียบการแล้วก็ คุยกันเรื่องเงินค่าสมัครแล้วก็เงินรางวัลเราจะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สิบธันวาคมนะครับวันที่สิบธันวาคมแล้วก็จะจับสลากแบ่งสายแล้วก็จะทำการแข่งขัน ภายในเดือนมกราคมครับขอชี้แจง เพียงเท่านี้ก่อนครับแล้วก็ ต่อไปความคืบหน้าก็จะแจ้งอีกต่อไปขอบคุณมากครับ